ออกเดินทางอีกหนึ่งคนแล้วนะครับสำหรับผู้หญิงคนนี้ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตัวตีหัวเสา บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีนะครับ ล่าสุดเจ้าตัวก็เดินทางบินไปประเทศญี่ปุ่นแล้ว เพื่อเข้าร่วมทีมกับสโมสรวิกตอรินาฮิเมจิ ลีกญี่ปุ่นฤดูกาลปัจจุบันนะครับ ซึ่งสโมสรวิกตอรินาฮิเมจิตอนนี้อยู่ดิวิชั่นที่ 2 นั่นเอง ต้องรอดูนะครับว่าบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีจะพาฮิเมจิขึ้นดิวิชั่น 1 ได้อีกครั้งหรือไม่ ต้องติดตามกันครับ แอดมินมีบรรยากาศที่สนามบินมาฝากทุกคนกัน แล้วก็อย่าลืมเชียร์บุ๋มบิ๋มนะ ซึ่งต้องบอกว่าน่าจะหาดูยากมากอย่างแน่นอนกับการถ่ายทอดสดสโมสรดิวิชั่นที่ 2 อ่ะ แต่ก็จะพยายามหามาให้ได้นะครับ บุ๋มบิ๋มจะต้องฉายแล้วก็เฉิดแสงอย่างแน่นอน ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ